เอาละนี่สินะฉันน่ะจะถูกจ้างมาที่นี่แหละให้ตายเถอะ แถวนี้เนี่ยได้ข่าวว่ามันมีแมลงอยู่ตรวจสอบ เฮ้ยเสียงหนู
Oh shit, not good.
เดี๋ยวนี่ไม่ใช่บ้านมึงใช่ไหม นี่นี่บ้านลูกค้าหรือเปล่า First Contact เนี่ย เอาละเรามาเปิดเช็คดูดีกว่าเอ้ยเฮ้ยแมงมุม เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงดนตรีน่ากลัวด้วยนะไอสัตว์ไอ้เจ้าแมงมุมนี่แกอยู่ไหนอะ เอาแมงมุมเหรอไหนมึงอยู่ไหนไอ้แมงมุมเหี้ย อืม เฮ้ยมึงอะมึงอืมอืมไปไหนไปไหนอืมอืม
What the fuck was that?
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแมงมุมมึงแรงเยอะจังวะมึงแรงเยอะเหรอฮะมึงแรงเยอะได้ยังไงวะไอ้แมงมุมสายพันธุ์อะไรเนี่ยเอเลี่ยนเหรอ มึงมึงอยากเข้ามา มึงก็แรงเยอะแรงเยอะเกินไปแล้ว มึงจะแรงเยอะเกินไปแล้ว แม่งเตะลำโพงปลิวเลยแมงมุมเชี่ยแล้วเนี่ย โอ้ย คนบ้านเละเทะหมดแล้ว มึงเหรอมึงเหรอ ไปแอบเชี่ยอะไรบ้านคนอื่นเขาเฮ้ย อืมอืมไอ้ซาด สรุปนี่บ้านใครอ่ะนี่ไม่ใช่บ้านเราใช่ไหมเนี่ยทำเละเทะหมดแล้วเฮ้ยไม่รู้ไอ้สัตว์ อืม โอ้ย อย่าบอกนะเราจะเผาแมงมุมด้วยเชี่ยเนี่ย ไหนแมงมุมมันอยู่ไหนวะ แล้วแมงมุมมันไปไหนแล้วอ่ะอ๋อมันใช้ tracker ได้นี่หว่า โอ้โห
What the fuck was that?
มึงหาเป็นสัญญาณเลยเหรอมันจริงจังมาก เฮ้ยตรงนั้น กูหาไม่เจอกูเผาทั้งบ้านแม่งเลยไงเล่า โอ้โหเหี้ยดูสิวิธีการมันโคตรโหดร้ายเลย เอาละแล้วนี่ก็ทำงานวันที่สองแล้วสินะ เฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุมเหรอแมงแมงมุมเหรออืมอืมอืมอยู่ไหนวะ เชี่ยปีนขึ้นไปแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ยปีนขึ้นไปอยู่ไหนวะฮะ มึงอยู่ไหนมึง <laughs> มึงอยู่ ไหนไอ้เชี่ย
Oh shit, not good.
ถึงนี่จะไม่ใช่บ้านกูก็เถอะมึงหายไปไหนแล้วไอ้เหี้ยกูไม่สนลูกค้าหรอกนะ มึงนี่ไงเจอแล้วเรียบร้อยครับเฮ้ย อืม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 กระโดดทุบหมดอ่ะอืมอืม เชี่ยเชี่ยเชี่ยพื้นพื้นพื้น มึงมึงหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนเออ มึงจะแอบมากเกินไปแล้วมึงจะแอบมากเกินไปแล้วนะอยู่นี่เปล่านี่ไงเฮียกูเจอแล้ว ตาย อ้าวอย่างนี้เอาเสร็จไป ทุบซ้ำอ่ะซ้ำซ้ำเฮ้ยยีอะไรอ่ะ อ๋อเป็นแป้งแมงมุมอือหือ โอ้ย เกมแม่งโคตรโหดร้ายเลยอะ ไปกันอุ้ยห้องสตรีมเมอร์ด้วยไหนไอ้แมงมุมเชี่ยมึงอยู่ไหนฮะ คนเขากำลังเล่นเกมอย่างมีความสุขมีมึงเนี่ยสร้างปัญหาไอ้เวรพ่อมาพ่อ ไอ้นี่คืองัดบ้านเขาเข้ามาใช่ไหมเนี่ยอุ้ยกุญแจครับอ่ามันมีห้องนึงล็อกอยู่ดูยังไงเราก็สุจริตชัดๆบอกกูทีว่ากูไม่ใช่โจรนะ อืม
Wait a minute.
โอ้ย อย่าบอกนะว่า จะเอาสิ่งนี้ โอ้โอ้โอ้ my god มึงมาไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยจังหวะนี้เผา ไปไหนฮะ มึงไปไหน มันจะไม่มีใครรอดทั้งนั้นแหละทำไมผมหาไม่เจอเลยวะ โอ้ยเหี้ยแมงมุมกระโดด โดดไปเหี้ยอะไร หืม มันต้องเอาลูกซองยิงเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย เอ้าไอสัตว์ตอนแรกก็ไม่เห็นอยู่แล้วโผล่มาให้เห็นควาย นี่ตายไปซะ เชี่ยกูตกใจหลายรอบนะมึงมึงทำกูตกใจหลายรอบนะไอ้เหี้ยเฮ้ยงุนงิด อืมไอ้เชี่ยบ้านลูกค้าแล้วไงวะฮะ บ้านลูกค้าแล้วไง จ้างกูมาเองนะมึงพลาด มึงพลาดแล้วมึงจ้างกูมาเนี่ยฮะ จ้างกูมาทำไม ไม่ไม่ชอบ ไอ้นี่อะไรอ่ะ มันเอาไว้ดูดแมงมุมเหรอ คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวที่เอาที่ดูดฝุ่นมาทำไมวะ ฮะ ฮะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงดูดทุกอย่างเขาที่ดูดฝุ่นได้ยังไงวะไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะเราเอามาเทนะ โอ้ย ไอ้เหี้ยที่ดูดฝุ่นหรือกระเป๋าโดเรมอนวะเนี่ย มามานี่ดิเฮ้ยมันดูดแมลงไม่ได้ครับ เป็นที่อะไรเป็นที่อะไรฮะ มันผมมองไม่เห็นเลยครับว่ามันอยู่ไหนเพราะงั้นหน้าที่ของเราคือการดูดทุกอย่างที่มีอยู่บนโลกใบนี้เข้าให้หมดไอ้สัตว์ อ้าว เหมือนผมเห็นแมงมุมมันเข้าไปข้างในด้วยนะ อัดเผาให้เลยนี่เตาอบย่างสดยอดเยี่ยมมากเลย เชี่ย เป็นไร ฮะยกของได้ด้วยเหรอ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอพวกที่จ้างเรานี่ก็สุดยอดจริงๆเลย กูกูไม่ชินสักทีเดียวเอาลูกซองแล้วยิงเฮ้ยปิ้งไส้กรอกกินกันดีกว่าทุกคน อ่าโอเคครับแล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งกินกัน เอาละแต่ก่อนอื่นเลย เจอไอสัตว์ฮะ มึงเยอะเหรอมันนี่ดิ โอ้ยเกมแม่งโคตรระบายอารมณ์เลยครับ เชี่ยเข้าไปซ่อนในแครอทได้ยังไงวะ มึงเข้าไปได้ยังไงมาดิ ไอ้เชี่ยนี่
You serious?
เอ้า
What?
ถ้ามึงจะสูงขนาดนี้ เยอะเยอะว่ะเยอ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 ะมามา
What the fuck was that?
นี่อะไรอ่ะขี่รถ ขี่ทำไร
Hold up.
โอ้ ย
Wait a minute.
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยมึงเหยียบเละเทะหมดชนครับชนชนชน โอ้โห ไอ้เหี้ย กูจะไม่จ้างไอ้เหี้ยนี่มาทำงานแน่นอนเลยกูบอกเลย